สวัสดีครับผมนายเจเล่เองนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรถที่แรงที่สุดในโลกเอ้ยลองจากคันที่แรงที่สุดในโลกครับเดี๋ยว insert ภาพให้ เอาทางนี้ก็ได้โอเคครับ เราก็จะมาดูเลยนะครับให้ถ่าย insert ก่อนครับ เราก็จะมารีวิวชุดบนกันก่อนเลยนะครับนี่ครับนี่ก็คือชุดบนนะครับ ชุดบนเหมือนเอ่อไอ้รถคันที่แรงที่สุดในโลกนะครับซึ่งมันสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ มันเอาไว้กวนตีนชาวบ้านนะครับเออเรามาดูปั๊มเบรกกันเลยครับปั๊มเบรกเป็นปั๊มอิตาลีลอสซี่เนมายามาโกโต้นะครับอันนี้ก็คือ ก้านเบรก ก้านเบรกเป็นของก้านมะยมนะครับ ล้อหน้าครับล้อหน้า ล้อหน้าก็เป็นขอบแดงนะครับ อันนี้คือจานเบรกสนิมนะครับอันนี้ก็คือแบบปั๊มปั๊มล่องหนนะน้องๆอาจจะไม่เห็นก็ได้ถ้าใครถ้าใครเห็นก็กดไลค์นะครับกด subscribe ด้วยถ้าเกิดใครเห็นนะครับ โอเคครับก้านซีรวดเป็นเอ่อเป็นของยี่ห้อโนเนมสามารถขยับได้ ครับเรามาดูหน้าปัดกันเลยครับอันนี้เป็นปลอกแฮนด์ โดมิโนนะครับโดมินิกโดเทเลโตนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับโอเค ส่วนอันนี้ก็คือเป็นหน้าไมค์ดิจิตอลนะครับซึ่งผมปิดกุญแจไปแล้วนะครับ แล้วไฟมันยังติดอยู่ครับคิดดู แรงขนาดไหนอะครับไฟมันเหลือ อันนี้ก็เป็นชุดคาร์บอนเอาอากานะ ของแท้ครับของแท้ พันห้า นะพันห้า อันนี้ก็ไม่มีอะไรไล่น็อตทองเก็บงานนะครับ ไฟหน้าลืมบอกนะครับเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ โก้ชิบหายนะครับไฟเลี้ยวก็ อย่างนี้แหละครับโอเค เรามาดูฝั่งนี้กันคันนี้ไม่มีถังน็อตนะครับ คันนี้ไม่มีถังน็อตอันนี้ก็ไม่มีถังน็อตนะครับไฟเลี้ยว เบรกเอ้ยแต่นะครับแต่อันนี้ก็คือดับดับรถเวลาฉุกเฉินครับไม่ได้ใส่ในตาแบบผมนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีจาก จี ที อาร์ นะครับซึ่งเวลาเราหมอบไปใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับรูเนี่ย รูลมมันจะผ่านแบบออกช่องนี้ได้นะครับ เทคโนโลยีเดียวกับ จี ที อาร์ เลยครับ โอเคเบาะเป็นของ แว่นน้าทองนะครับ อันนี้ซื้อมาถูกๆครับ ชุดสีก็ ก็อย่างเงี้ยนะครับผมไม่อยากรีวิวนะ ไฟท้ายไฟท้ายผมถอดเอ่อไฟเลี้ยวข้างหนึ่งไล่เบานะครับ อันนี้ก็เอ่อเป็นดินวิทนะครับผมทำเองครับเป็นวินเทจฝั่งนี้ก็มีนะครับไฟเลี้ยว อันนี้ก็เจาะ เจาะเอ่อเขาเรียกเจาะอะไรนะเจาะไร่เบานะครับ เท่ปะล่ะครับ ผมเจาะเองกับส้นตีนเลยนะครับ อันนี้เป็นโช้ค โช้คอ่าไอคลิปที่แล้วผมบอกว่าเป็นโช้ค วี เอส เอส ใช่ไหมครับอันนี้ วาย เอส เอส ครับ ของแท้ครับของแท้อันนี้ก็เป็นท่อ ท่อผมก็เอาน็อตออกรูนึงเพื่อไล่เบานะครับท่อเป็นท่อผ่าตลาดทั่วไป อันนี้เป็น ฟักเท้า ฟักเท้ามือสองผมซื้อมาจากตลาดนัด โอเค อันนี้ก็ไม่นุ่มนิ่มเหมือนไอ้คลิปที่แล้วนะครับอันนี้มันแข็งครับ เพราะว่ามันไม่แรงไงครับรถอ่ะอืมเดี๋ยวดูใต้เบาะเลยครับ อันนี้คือใต้เบาะนะครับ ซึ่งมีเงินยี่สิบบาทนะครับ เป็นของผมเองแต่ผมแบบเออไม่อยากจะโม้นะครับเป็นน้ำมันสองระบบนะครับคันนี้ เลยไม่ได้ฉีดไนโตรนะครับ เป็นน้ำมันมีเทนนะครับ โอเคอันนี้ก็คือ อันนี้ไม่ไม่สปอนเซอร์นะครับอันนี้ก็คือ ใช้แล้วหน้าใสนะครับ อะไรครับ ครีม โอเคเราจะมาดูน้ำมันในโตกันเลยครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับรถอืม กล่องก็เป็นกล่อง กล่องเดิมครับกล่องเดิมครับกล่องเดิมครับ อี พี ไอ ขายแดกไปแล้วครับ มารีวิวเครื่องนะครับ อันนี้ฝาข้างเป็นฝาของ
คาร์บอนทำเอง
ยิงอันนี้ยิงยิงอะไรวะ คนอื่นเขามีแต่ยิงทรายนะครับผมยิงหินนะครับมันจะเป็นแบบใหญ่ๆหน่อยใหญ่กว่ายิงทรายหน่อยนะครับ นี่กาบอนอากานะนะครับของแท้นะครับแต่มันลอกนิดหน่อย อันนี้ไร่น็อตทอง โอเค อันนี้คือไม่นุ่มนิ่มเหมือนอะไรบางอย่างนะครับมาดูฝั่งนี้ครับอ่ะปลาวานนะครับน่าจะได้มาจากเอ่อปลาวานคันดำขาวหรือเปล่าไม่รู้นะ ไอ้ลูกห้าสี่อ่ะไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่อยากอธิบายอันนี้โซ่ก็เป็นโซ่สแตนเลสแท้สเตอร์หน้าสิบสี่หลัง สามสองครับ นี่นี่ก็เป็นขาครอบจานไฟนะครับ แล้วก็ไล่น็อตเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นน็อตทองนะครับผมเอ่อ ผมไม่นี่เองไม่ต้องบอกหรอกเออรถผม อันนี้ก็คือเซ็นเซอร์จับเกียร์นะครับเรามาดูคาบูกัน คาบูเขาเท่เลยครับพี่น้อง <laughs> แต่ก็อย่าทำคาบูเอ็นโปแท้นะครับ คาบูก็เป็นคาบูเอ็นโปแท้นะครับดูดูกองด้วยครับกองผมอย่างเท่ กองคาบูนะแล้วใช่ไหมไอ้คันนี้ เป็นลูกเครื่องบินชักก้านมะยมครับอันนี้เป็นลูก ไม่อยากบอกเลยอะครับผมแบบ ลูกน้อยหนา ชักก้าน <laughs> ชักก้านครับชักก้านแค่นี้พอ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ ฟังเสียงท่อเลยครับ เป็นไงครับ เอาตัดเลยไหมครับ โอเคครับก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแฟนเพจ เสื้อช็อปไม่มีนะ เอ่อคลิปหน้าจะทำอะไร เตรียมดู